แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับ ระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ชุดที่สามจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับเจอในของเราคนเลือกที่ได้ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม โดยรวมก็มีอะไรที่ drop เป็นนิดนึงนะครับแต่อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรง และอย่าเครียดง่ายแล้วก็ คิดดีทำดีพูดดีแล้วจะดีเองนะคะมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สองมานะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม โดยรวมมันก็มีอะไรที่ปังและ work มากพอตัวเหมือนกันนะครับขอเพียงคุณวางจิตใจให้ balance หน่อยครับจิตใจอ่อนโยนนิดนึงแล้วก็ รู้จักการเป็นผู้ให้นิดนึงแล้วชีวิตจะปังมากพอตัวนี้พอพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สามมานะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมก็มีอะไรที่ drop เยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวดวงคุณด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เยอะใจร้อนและต้องรู้จักหนักแน่นในเป้าหมายที่แท้จริงคุณให้เป็น แล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายหน่อยแล้วจะดีเองนะจ๊ะ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไม่หนึ่งนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่สองเด่นสุดนะครับเพราะอัตราเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าหัวใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเป็นขวาอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์ช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวครับผมอาจารย์เจี๊ยบพระเจ้าหมอนี่ สวัสดีครับ